ภัยพิบัติทางธรรมชาติ ตอนแผ่นดินไหว ภัยจากธรณี
เกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้นหลายประเทศ ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเข้าเคลียร์พื้นที่ และให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนพื้นที่เสี่ยง และที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้ ติดตามความคืบหน้าสถานการณ์ได้ในข่าวช่วงต่อไป
แม่ครับ ดูข่าวแผ่นดินไหวที่ต่างประเทศแล้ว นึกถึงนาพรเลยครับจำได้ว่าบ้านนาพรที่เชียงราย ก็เคยเจอแผ่นดินไหวใช่ไหมแม่
ใช่ใช่บ้านนภรที่เชียงรายอยู่ในอำเภอที่เป็นพื้นที่เสี่ยง เคยเจอแผ่นดินไหวหลายครั้ง ปีที่แล้วก็เจอ ทั้งบ้าน ทั้งวัด โรงเรียน ถนนหนทางพังเสียหายหลายพื้นที่เลยนะ พูดแล้วก็อดห่วงไม่ได้ เดี๋ยวแม่ขอโทรไปหานพรก่อนนะ
รีบโทรเลยแม่เผื่อมีอะไรต้องเตรียมการล่วงหน้าที่เราพอจะช่วยเหลือได้
ฮัลโหล ฮัลโหล พร ได้ยินพี่ไหม
จ้าพี่ ได้ยินพรไหม
ได้ยินแล้ว เป็นยังไงบ้าง พอดีเห็นข่าวแผ่นดินไหวที่ต่างประเทศน่ะ ก็เลยเป็นห่วง กลัวว่าจะเกิดแผ่นดินไหวที่เชียงรายเหมือนปีที่แล้ว ก็เลยโทรมา ยังไม่เจอใช่ไหม
เจอแล้วจ้ะพี่ เมื่อเช้านี้เอง พี่ไม่ต้องห่วงนะ ทุกคนปลอดภัยดีจ้ะ บ้านพรอยู่ในแนวเลื่อนของเปลือกโลก ที่เสี่ยงต่อการเกิดแผ่นดินไหว พรเลยเตรียมรับมือล่วงหน้าไว้ตลอดเวลา ทั้งศึกษาวิธีการเอาตัวรอด ระบบเตือนภัย เส้นทางอพยพ ซักซ้อมการปฏิบัติตนให้ปลอดภัย ในระหว่างที่เกิดแผ่นดินไหว เตรียมอุปกรณ์ยังชีพต่างๆ ให้พร้อมใช้งาน เบอร์ติดต่อฉุกเฉินก็เซฟไว้ในมือถือ และจดใส่กระดาษไว้เรียบร้อยแล้วพี่นพรครับ เปิดกล้องหน่อยครับ ผมอยากเห็นภาพที่บ้านนพรครับ จ้าจ้าอ่ะ เปิดกล้องแล้ว เห็นหรือยังปกป้อง
รอบคอบดีมากเลยพร โชคดีที่พรคอยฟังประกาศติดตามการเตือนภัยและข่าวสารจากทางการอย่างใกล้ชิด ก็เลยผ่านเหตุการณ์มาได้อย่างปลอดภัยน่ะ
ใช่แล้วพี่ พอทางการประกาศเตือน พรก็ยกของที่หนักบนชั้นบนหิ้งมาวางที่พื้น เอาเชือกมาผูกพวกข้าวของเครื่องใช้ที่มันหนักๆกับเสาผนังบ้าน และเมื่อเดือนก่อนก็เพิ่งซ่อมแซมบ้านไปพอดี บ้านก็เลยแข็งแรงมั่นคงขึ้นมาหน่อย เลยเสียหายไม่มากนะพี่
โชคดีที่ประเทศไทยเราเกิดแผ่นดินไหวที่ไม่รุนแรงมาก ไม่เหมือนในต่างประเทศ ในรายงานข่าวเขาบอกว่าตรงที่เกิดแผ่นดินไหวเสียหายหนักมากเลยครับ อาคารบ้านเรือนพังเสียหาย ถนนหนทางพังเดินทางไม่ได้ ทางรถไฟบิดเบี้ยวโค้งงอ รถไฟต้องหยุดเดินรถทันที ระบบท่อประปา ท่อระบายน้ำก็เสียหายเยอะมาก ตอนนี้เขากลัวกันว่าอาจจะเกิดไฟไหม้จากแก๊สรั่ว พวกเสาไฟฟ้า สายสัญญาณต่างๆก็ขัดข้อง การสื่อสารใช้การไม่ได้ ตอนนี้ล่าสุดมีรายงานผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่กำลังเข้าเคลียร์พื้นที่ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบเหตุอย่างเร่งด่วนเลยครับ
โอ้โห รุนแรงเสียหาย ร้ายแรงมากอะ
ยังไม่หมดแค่นี้นะ ผลกระทบจากแผ่นดินไหวอาจทำให้เกิดพื้นดินแตกแยก แผ่นดินถล่ม และสึนามิตามมาได้อีกด้วย
โอ้ย แผ่นดินไหว ฉันขอบาย อย่ามาเจอกันเลยชาตินี้ นะก็ไม่อยากจะเจอเหมือนกันแหละปกป้อง แต่ก่อนที่จะรู้ว่ามีแผ่นดินไหว พวกหมา เป็ด ไก่ หมูที่เลี้ยงไว้มันวิ่งแตกตื่นออกมาจากเล้าจากคอกวุ่นวายไปหมด สอดคล้องกับที่ทางการประกาศเตือน ก็ยิ่งมั่นใจว่าต้องมีแผ่นดินไหวแน่นอน
ก็ยังดีที่มีสัญญาณเตือนจากธรรมชาติให้เราได้เตรียมตัวเตรียมใจอ่ะนะแล้วตอนที่เกิดแผ่นดินไหวล่ะทำอะไรกันอยู่ล่ะ
ตอนนั้นพรกำลังตากผ้าอยู่พี่ อยู่ๆราวตากผ้ามันก็สั่น พรนี่ตั้งสติก่อนเลย นึกถึงที่ซักซ้อมไว้ คือต้องหมอบ กำบังและรอ พรก้มศีรษะต่ำๆ และไปหลบใต้โต๊ะไม้สักใกล้ๆ เพื่อป้องกันอันตรายจากสิ่งปรักหักพังร่วงหล่นลงมา แล้วก็รอจนกว่าสถานการณ์จะปลอดภัยค่อยออกมานะจ๊ะ
แต่จริงๆ แล้วถ้าจะให้ดี ควรอพยพออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุด และอยู่ให้ห่างจากอาคารสูง เสาไฟฟ้า สิ่งห้อยแขวนต่างๆ เฟอร์นิเจอร์ ประตู หน้าต่าง สิ่งใดๆก็ตามที่อาจจะเคลื่อนไหว ล้ม หรือหล่นใส่เราได้ อย่าใช้เทียน ไม้ขีดไฟ หรือสิ่งที่ทำให้เกิดประกายไฟ เพราะอาจมีแก๊สรั่วอยู่บริเวณนั้น ห้ามใช้ลิฟต์หรือบันไดเลื่อน หากใช้งานอยู่ให้รีบหนีออกมาให้เร็วที่สุด และถ้าหากขับรถอยู่ให้หยุดรถ จนกว่าแผ่นดินไหวจะหยุดไหว หรือสั่นสะเทือนนะครับ
นพรปลอดภัย ปกป้องก็หายห่วง ขอบใจนะจ๊ะหลานรัก
แล้วเจ้าหน้าที่เขาเข้ามาถึงกันหรือยังล่ะ
เห็นเสียงตามสายในหมู่บ้านเขาประกาศอยู่นะว่ากำลังมานะพี่
พรถ้ามีอะไรให้ทางนี้ช่วยเหลือก็โทรมาได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจ
จ้าพี่ ขอบคุณมากจ้า แล้วเดี๋ยวยังไงไว้ค่อยคุยกันนะพี่นะ
ดูแลตัวเองดีๆล่ะพร
จ้าพี่ สวัสดีจ้า ดี แอล ที วี อธิบายให้ฉันเข้าใจทีสิว่าแผ่นดินไหวมันเกิดขึ้นได้ยังไงน่ะ
จัดไปสิครับ แผ่นดินไหวเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของพื้นดิน เกิดจากการปลดปล่อยพลังงานเพื่อระบายความเครียดที่สะสมไว้ภายในโลก ออกมาอย่างฉับพลัน เพื่อปรับสมดุลของเปลือกโลกให้คงที่ ส่วนสาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหวจากธรรมชาติ ก็จะมีเรื่องของการเคลื่อนตัวของรอยเลื่อนเปลือกโลก การเคลื่อนที่ของหินหลอมเหลวใต้ภูเขาไฟที่ใกล้ระเบิด และการตกกระทบผิวโลกของลูกอุกกาบาตน่ะ
แม่สงสัย ดี แอล ที วี อย่างการที่คนเราระเบิดภูเขาเอาหินมาใช้ในงานก่อสร้างอะไรแบบเนี้ยมันทำให้เกิดแผ่นดินไหวได้ไหม
การระเบิดภูเขาหรือทำเหมืองในระดับที่ลึกก็อาจทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือน และส่งผลให้เกิดแผ่นดินไหวได้ครับแม่ แล้วอย่างการทดลองระเบิดปรมาณูและแรงระเบิดของการทำเหมืองแร่ก็ถือเป็นสาเหตุที่มนุษย์เป็นตัวการทำให้เกิดแผ่นดินไหวได้เหมือนกันครับ นี่เป็นเพียงรายละเอียดความรู้เบื้องต้นที่เกี่ยวกับแผ่นดินไหวเท่านั้นนะ ในเว็บไซต์ ดี แอล ที วี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช กรมทรัพยากรธรณีและกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหว กรมอุตุนิยมวิทยา ยังมีข้อมูลให้ค้นหาอีกเพียบ ลองเข้าไปดูได้เลย
ช่วงนี้มาติดตามความคืบหน้าของสถานการณ์แผ่นดินไหวในต่างประเทศกันต่อค่ะ
แม่ครับ มีรายงานข่าวครับ
เอาเอาเงียบเงียบตั้งใจฟังนะทุกคน หลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวได้สงบลง ขณะนี้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อค้นหาผู้เสียชีวิต ผู้สูญหายและผู้บาดเจ็บ เพื่อให้การช่วยเหลือและปฐมพยาบาล และส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลต่อไป ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้กั้นเขตที่มีความเสียหายสูง บริเวณที่สายไฟขาดและสายไฟพาดถึง เพื่อป้องกันอันตราย และตอนนี้พบว่ามีแก๊สของร้านอาหารรั่วในพื้นที่เสี่ยง ขณะนี้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจเช็คระบบแก๊สและได้ทำการปิดวาล์วเปิดประตูหน้าต่างเพื่อระบายแก๊สเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครกู้ภัยทยอยเข้าตรวจเช็คระบบน้ำ ระบบไฟฟ้าเพื่อป้องกันไฟฟ้ารั่ว ไฟฟ้าดูด หรือไฟฟ้าช็อตอย่างต่อเนื่องค่ะ นี่พ่อ อย่าปิดทีวีนะ แม่จะคอยฟังข่าวเพื่อจะมีข่าวแผ่นดินไหวบ้านพรที่เชียงรายอีก เป็นห่วงพรมันน่ะ
แผ่นดินไหวสงบแล้วนะแม่ ไม่มีอะไรน่าห่วง
ถึงแม้แผ่นดินไหวจะสงบแล้ว ก็ต้องคอยระมัดระวังอีกสักระยะ เพราะอาจเกิดอัฟเตอร์ช็อคแผ่นดินไหวขนาดเล็กตามมาได้นะ
งั้นเดี๋ยวผมนั่งเฝ้าหน้าจอทีวีให้เลยก็ได้ครับแม่
พ่อด้วย
ดี ALTV ด้วยครับ
ไม่ต้องเลยทั้งสามคนน่ะ เปิดทีวี เพิ่มเสียง แล้วมาช่วยแม่แพ็คของส่งลูกค้าด่วนๆเลย
ครับแม่
จ้าแม่
แผ่นดินไหวเป็นการสั่นสะเทือนของแผ่นดิน ส่วนใหญ่เกิดจากการคลายตัวอย่างรวดเร็วของความเครียดภายในเปลือกโลก สำหรับประเทศไทยไม่ได้อยู่แนวเขตแผ่นดินไหวรุนแรง แผ่นดินไหวเป็นภัยธรรมชาติที่ยังคงไม่สามารถพยากรณ์ได้อย่างแม่นยำ ควรฟังประกาศติดตามคำเตือนภัยและข่าวสารจากทางการอย่างใกล้ชิดเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
อิงฟ้า
อิงฟ้า
เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นไข้หวัดนี่แหละ เพราะไปโดนฝนตอนที่ไปดูงานกับพ่อเมื่อวันหยุดนี่เองน่ะ ที่ที่ฉันไปกับพ่อน่ะ มีแผ่นดินถล่มด้วยนะ
โหแผ่นดินถล่ม
แผ่นดินถล่ม ขนาดอยู่ไกลแล้วนะ ยังได้ยินเสียงดังเชียว ก็รีบออกจากพื้นที่เลยล่ะ
ทำไมต้องรีบออกจากพื้นที่ด้วยล่ะครับ